ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาวัดนะคะ ช่วงนี้เลขก็ออกใหม่ๆก็บ่ค่อยมีแนวทางปานใดนะคะ เพราะว่าเลขก็เพิ่งออกบางครั้งบางคนก็โชคดี บางคนก็บ่โชคดี ถ้าผู้บ่โชคดีเพิ่นก็บ่อยากเบิ่งบ่อยากดูตัวเลขนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่สำบายใจนนทิยาก็เข้าใจอยู่นะคะ หัวอกคนที่บ่โชคดีเพิ่นก็เป็นเหงาๆอยู่นะคะ เป็นโรคซึมเศร้านนทิยาก็เคยเป็นตรงนั้นถึงเว้าได้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็พระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะเพิ่นก็ส่งแนวทางมาให้ต่องวด งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า หาเจ็ดล่างนะคะงวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วสิเป็นตัวใดนะนนทิยาสิพาไปชมนำกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ ค่ะก่อนสิไปชมงวดใหม่นะคะนนทิยาก็สิซูมให้เห็นงวดที่ผ่านมานี่นะคะ งวดที่ผ่านมา อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายพระอาจารย์ร่มโพธิ์เพิ่นก็จับคู่ให้เหลือสองคู่นะคะ มีหาสามกับเจ็ดหานะคะ เพิ่นก็ให้กลับนำก็มีหาสามสามหากับหาเจ็ดเจ็ดหาก็ปรากฏว่ากับเขาหาเจ็ดล่างนะคะ และนนทิยาจะให้เห็นโค้งแรกก็นะ อันนี้โค้งที่สองนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้เป็นโค้งแรกนะคะ โค้งแรกของงวดที่ผ่านมาของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะเพิ่นส่งให้โค้งแรกนะคะ เพิ่นก็จับคู่ให้มีตัวเด่นของเพิ่นก็มีสี่มีเจ็ดมีหนึ่งมีห้ามีแปดมีสองนะคะ เลขวิ่งเพิ่นก็จะมีเจ็ดกับสี่จับคู่ให้ก็มีเจ็ดห้าสี่เจ็ดสามห้าเจ็ดศูนย์ห้าเก้ากับห้าศูนย์นะคะสามตัวก็จะมีสามสี่ห้าสามหกศูนย์ตัวเน้นของเพิ่นก็คือเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้ากับหกศูนย์นะคะนะคะก็ปรากฏว่าเขาหาเจ็ดล่างนะคะนนทิยากับทายเห็นแล้วนะคะ ของโค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้โค้งแรก แล้วก็จะมีโค้งสุดท้าย แล้วก็เข้ากับเขาไปชมงวด งวดที่จะถึงนี่งวดวันที่สิบวันที่หนึ่งธันวาไปนำกันเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ อ๋อเสียงคือเบาเถอะค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูนนทิยาเอาโทรศัพท์ขึ้นนี่ก่อนบ่ค่อยได้ยินเสียงค่ะ
อาจารย์ก็เสียงไม่ค่อยน้อยหนึ่งเนี่ย
ค่ะอาจารย์เว้าเสียงเบาค่ะ
ก่อนเลย
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
บอกไปก่อนเลย
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะพระอาจารย์นนทิยาเตรียมสมุดปากกาแล้วค่ะ
เอาตัวเลขตั้งหลักเด้อเอ่าเลขเด่นเลขเด่น
เลขวิ่งบ่ค่ะ
อ่าเล่นกันเล่นกัน
เด่นเลขเด่นค่ะ
อ่า หนึ่ง ศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าค่ะ
สองหนึ่งหก
สองหนึ่งหกค่ะ
อ่าจับคู่
จับคู่
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
ห้าเก้า
ค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ค่ะ
อืมเลขหกตัว
จะมีสองศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้ากับหนึ่งศูนย์แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น
ตัวเน้นตัวใดค่ะ
อันตัวเล่น ยังบ่ทันเน้นให้แต่ว่าในไม่ใจคือ สองศูนย์
ค่ะ ตอนโค้งสุดท้ายพระอาจารย์จังสิเน้นให้สองคู่คืองวดที่ผ่านมาแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ เลขสามตัวมีบ่ค่ะ
อ่ามีอยู่ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าลองจับเบิ่งมื้อนี้บ่ว่า กล้องก็จับอยู่มันบ่เข้าเนาะติดตัวเดียวเนาะ
ส่วน ส่วนมากเขาสองตัวแม่นบ่ค่ะ
แม่นเข้าสองตัว
ค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
อ่าลองเบิ่งลองวันนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
หนึ่ง เจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ
อืมครับผมสองคู่เท่านี้ละ
มีสองคู่สองคู่เนี่ยพระอาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
เอา สามเจ็ดแปด
เน้นสามเจ็ดแปด
แม่น
บน ถ้าว่าเลขสองตัวนี่เป็นบนล่างไปกลับนำบ่ค่ะ
แม่น
บนล่าง
อ่าล่างบนแต่ว่า เลขวิ่งงวดนี้จับหนึ่ง กับศูนย์เด้อ
วิ่ง หนึ่งกับศูนย์ค่ะ
หนึ่งกับศูนย์ ถ้า เจ็บที่สอบ หรือว่าจับไม่กะ เลขในตาราง
ในตารางให้เพิ่น
จับไม่เอง
ในตารางนี่ให้เพิ่นจับไฟกันเอาแม่นบ่ค่ะคันอาจารย์จับให้เพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นให้เพิ่นจับเอาเองในตารางตัวเด่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นพวก แม่น
ค่ะ
ถ้าคนชอบเห็นจับเอาเองอีกก็ได้
ตารางนี่มันจะมีมีเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขห้าเลขสองเลขหนึ่งเลขหกนนทิยาเข้าใจถูกบ่ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็ให้เพิ่นจับเอาเองคันเพิ่นบ่มักที่ว่าอาจารย์จับให้แล้วบ่ถูกใจเพิ่นให้เพิ่นจับเอาเอง
แม่น
หมดแล้วแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นมีเลขตัวเพิ่นมีเลขเล่นตัวไหนมาจับคู่ได้เลย
ค่ะ
อืม
งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ก็ให้แค่ห้าสามสามห้ากับห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็คือว่าล่ะค่ะมันเป็นเลขดังเลขอั้นก็หาซื้อยากค่ะ
ก็ เลขอันเขา
ผู้ลางคนก็ถือน้อยๆบ่ได้หลายก็เลยบ่บ่ค่อยว่าอยากพอได้เฮ็ดบุญนะคะ
เขา แม่น บ่ได้ป่นได้แจ่วเขาดอนแหละ
ค่ะ <laughs> แต่งวด จะมานี่คันได้หลายๆเพิ่นทำบุญนำเดี๋ยวนนทิยาจะโอนขอหมายเลขบัญชีทำบุญนำทางวัดเนาะค่ะเนาะ
อ่าจ้ะบ่เป็นหยัง
เพราะว่ามันเปิดโตงวดแรกบางคนก็บ่ทันรู้ก็เลยบ่กล้าลองแค่เบิ่งเบิ่งซื่อๆเบิ่งเอาไปเปรียบเทียบซื่อๆเพราะว่าเป็นงวดแรก
แม่น เออ
แต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่สองที่พระอาจารย์เอามาลงทางช่องนนทิยาพารวยเป็นงวดที่สอง ก็บ่รู้ว่าจะเข้าหรือจะใกล้เคียงก็ค่อยติดตามนำกันนะคะเนาะ หมดแล้วแม่นบ่ค่ะเลข
แม่นเบิดแล้ว
ค่ะ นนทิยาก็ ขอขอบคุณกราบนมัสการพระอาจารย์หลายๆนะคะเด้อที่ส่งแนวทางมาให้ เป็นแค่แนวทางให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเข้าบ่จะหลุดก็
จ้าจ้าจ้า
ก็บ่ว่ากันนะคะ ขอบคุณหลายๆกราบนมัสการขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าเจริญพร
ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะงวดที่ผ่านมางวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนพระอาจารย์ร่มโพธิ์ก็ให้สองคลิปนะคะก็เขาทั้งคลิปแรกกับคลิปที่สองคลิปที่สองพระอาจารย์เน้นให้แค่หาหาสามสามหากับหาเจ็ดเจ็ดหานะคะ แต่ว่าคลิปแรกก็หลายตัวจักน้อย แต่ว่าคลิปที่สองโค้งสุดท้ายพระอาจารย์เพิ่นเน้นให้ก็คือเขา เอ่อ หาเจ็ดเจ็ดหาเดี๋ยวนนทิยาจะจะไปซูมให้เบิ้งย้อนหลังของคลิปที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานะคะ ตอน ตอนนี้ ให้เบิ้งของใหม่กันนะคะ อันนี้ของใหม่งวดวันที่หนึ่ง ธันวานี่นะคะหนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่เนี่ยนะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเออให้เลขเด่นกันนะคะ เลขเด่นมีหนึ่งมีศูนย์มีห้ามีสองมีหนึ่งมีหกนะคะ เลขวิ่งเพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์นะคะ จับคู่ให้ก็จะมีสองศูนย์หกศูนย์ห้าเก้า หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะคะสามตัวก็จะมี สามเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดสี่นะคะ ตัวเน้นก็จะมี สามเจ็ดแปดเลขสองตัวก็จะเน้นสองศูนย์นะคะ ปลอไปกับบนล่างนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเพิ่นจะเน้นให้หน่อยคู่ก็นี่นะคะเดี๋ยวนนทิยาสิสู้ไม่เห็นงวดที่ผ่านมาว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ นี่ที่มาที่ไปของงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายของพระอาจารย์เพิ่น เน้นให้นะคะ จับคู่ให้เลือกโค้งสุดท้ายก็มีสองคู่นะคะ มีหาสามสามหาหาเจ็ดเจ็ดหาแค่นี้นะคะ เพิ่นให้ซื้อบนล่างกับเขาหาเจ็ดล่างนะคะ แต่ว่างวดนี้ใกล้ๆมือเดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นก็สิเน้นให้แล้วก็ เป็นโค้งสุดท้ายคือเก่านะคะเดี๋ยวนนทิยาก็จะซูมให้เห็นงวดนี้เป็นตัว ตัวเน้นตัวใดนะคะ อันนี้ของงวดเก้างวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้ของงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่นี่นะคะ อาจารย์ให้เลขเด่นมีหนึ่งมีศูนย์มีห้ามีสองมี หนึ่งมีหกนะคะ เลขวิ่งก็ให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์ สองคู่โตเพิ่นก็จับคู่ให้มีสองศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ตัวเน้นก็จะเป็นสองศูนย์นะคะ เลขสามตัวพระอาจารย์จับให้ก็จะมีสามเจ็ดแปดกับหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ ตัวเน้นก็จะเป็นสามเจ็ดแปด พระอาจารย์บอกว่าเลขสามตัวบ่ค่อยเข้านะคะ บางครั้งอาจจะสามตัวอาจจะผิดตัวหนึ่งนะคะ นะคะปอรอไปกับบนล่างนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้จดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะกว่าเลขจะออกกับการลืมนะคะ อีกหลายมือเพราะว่าเลขก็เพิ่งออกได้สองสามมือนะคะ เพิ่นก็ส่งมาให้ต่องวดนะคะ พระอาจารย์เพิ่งส่งมาให้ช่องนนทิยานี่เป็นงวดที่สองนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สองงวดแรกเพิ่นส่งมาให้กับเขาเต็มๆเลยนะคะหาเจ็ด งวดนี้เป็นงวดที่สองนนทิยากะ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ